สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเก็บผักไฟเออร์วีดกันเด้อจ้ะ โอ้ ไฟเออร์วีดพี่น้อง มันอยู่กับตำแยคักแท้จ้ะ นี่พามาเก็บไฟเออร์วีดบัดนี้ นี่จ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ อยู่กับตำแยไฟเออร์วีดก็ได้ ใส่ถุงมือ โอ้ พี่น้อง ขาวๆเลย ยาวๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่แหละจ้ะ ลักษณะไฟเออร์วีดพี่น้อง ใส่ถุงมือกันตำแย โอ้ อ่อนๆเลย หอยก็หลายพี่น้อง ฝนตก หอย หอย หอยกินได้บ่เนี่ย หอย หอยกินได้บ่นี่ ไปผัดผักบุ้ง นี่ ไฟเออร์วีดนี่เขามีแฝดอยู่เด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดเก็บก็เข้าไปเบิ่งดีๆกันเด้อจ้ะ เพราะว่าไฟเออร์วีดเขาสิมีคู่เหมือนอยู่จ้ะ แต่ก็บ่แตกต่างกันปานใดจ้ะ อวบๆเลย ดังปกๆเลย เบิ่งพี่น้อง กำลังขึ้นก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เสียดายเนาะ ป่าหกไปหน่อยจ้ะ ต้องเก็บอ่อนๆ โอ้ย ตรงนี้ ใส่ถุงมือก็บ่อยู่จ้ะ พี่จะมีจ้ะ เวลากินแซ่บ ตอดก็เจ็บ ว้าว งามมาจ้าพี่น้อง ชึบ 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 ว้าว ชึบ หักค่อยๆ หักพี่น้อง มันพลอยหลาย นี่จ้ะ ชึบ ชึบ เสียงเด็ดเร้าใจบ่จ้ะพี่น้อง อ่อนๆ ตำเนีย ตำเนีย พี่ตำเนียจ๋า ใส่ถุงมือก็ไม่อยู่จ้ะ พี่ตำเนีย ถุงมือก็ไม่อยู่เลย โอ้ ว้าว โอ้ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะลักษณะไฟเออร์วีดพี่น้องนี่ ลำต้นของเขาสิ ยอดสิรวมกันอยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถ้าเป็นแฝดเขาสิ ยอดใบเขาสิบ่เป็นจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้อง ใบเขาสิแตกออกจากกันจ้ะ ไฟเออร์วีด ดอกเขาสิเป็นสีชมพูจ้ะพี่น้อง ปีที่แล้วมาถ่ายไว้อยู่จ้ะ ถ่ายกับดอกของเขา พี่น้อง กำลังอ่อนๆ อยู่ในดงอ่ะ ในดงก็สิเข้าไปเอา ถ้ามันอ่อน นี่